สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาหมกปลาค่ะ มาหมกปลาดุก หมกปลาดุกใส่หม้อนะคะ หมกปลาดุกใส่หม้อ ปลาดุกสดๆค่ะ ตำเครื่องแกงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เครื่องข่าตะไคร้ หอมกระเทียมใส่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาคลุกให้เข้ากันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีอะไรอยู่นะคะ อ่า แล้วก็จะมีหอมแล้วก็ผักชีลาวนะคะ มีหอมมีผักชีลาวค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือขาวใส่หน่อยนะคะ มีมะเขือขาวใส่หน่อยค่ะ อันนี้มะเขือขาว อันนี้ก็จะมีลูกโดด พริกนะคะ เผื่อมันตำเข้าไปใส่ในอันนี้แล้วนะคะ เผื่อตำเข้าไปแล้วบางคนอาจจะไม่เผ็ด แล้วก็จะใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย แล้วก็มะเขือนะคะ มะเขือเพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวมานิดหนึ่งจะได้อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมกปลาดุกหมกหม้อนะคะ ไม่ได้หมกใส่ใบตอง จะหมกในหม้อค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีแค่นี้ เครื่องก็ตำลงไปแล้วนะคะ ตะตะไคร้ พริกตะไคร้ หอมกระเทียมใส่ไปแล้ว คลุกใส่กับน้ำปลา คลุกใส่กับปลาร้านะคะ ก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ รอชมนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ นะคะ หลังจากที่เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใส่เครื่องเพิ่มเติมลงไปอีกนะคะ อ่า มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่ผักชีกับหอมลงไปคลุกให้เข้ากันนะคะ เปลี่ยนเป็นใส่ใส่หม้อนะคะ เมื่อกี้ใส่กะละมังมันเล็กเกินไป มาคลุกเคล้าใส่กันค่ะ คลุกเคล้าใส่กันเลยค่ะ ระหว่างผักกับปลานะคะ กับเครื่องค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยใส่ลูกโดดลงไปกับมะเขือ มะเขือเทศนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติทั้งเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ อืม ค่ะ สั่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวขากล้องเสียค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทำให้ดูค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะ ใส่มะเขือลงไป นะคะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ไปหมกได้เลยค่ะ เครื่องก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาชมกันเลยค่ะ หมกปลาดุกค่ะ หมกปลาดุกใส่หม้อนะคะ เริ่มหมกหม้อแล้วค่ะ ตั้งไฟหมกแล้วค่ะ รอให้สุกค่ะ อืมกำลังเดือดเลยค่ะ กำลังเดือดกำลังสิสุกค่ะ อืม สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกปลาดุกใส่หม้อนะคะ หมกปลาดุกใส่หม้อค่ะ สุกเรียบร้อยไปทานกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะนำมาทานอาหารด้วยกันอีกนะคะ เช้านี้มาทานอาหารด้วยกันค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ใครยังไม่ทานก็มาทานด้วยกันนะคะสวัสดีก็จะมีหมกนะคะ หมกปลาดุกหมกด้วยหม้อค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมกปลาดุกด้วยหม้อค่ะ มีทั้งผักชี ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ต้นหอม มะเขือทั้งมะเขือขาวและมะเขือ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็ก หมกหอมอร่อยมากเลยค่ะ ต่อมาก็จะมาเป็นลาบปลาดุกค่ะ ก็เลยแบ่งปลาดุกมาลาบหน่อยค่ะ หลังจากที่เราหมกนะคะ เราก็จะมาลาบ แบ่งปลาดุกมาลาบค่ะ ผักก็จะมีนี่ส้มผักเสี้ยนนะคะ ส้มผักเสี้ยนกินกับลาบปลาดุกค่ะ ส้มผักเสี้ยน แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวา โหระพา ใบโหระพานะคะ แล้วก็มา สมอค่ะ ขาดไม่ได้คือสมอกินกับลาบปลาดุกนี่ เข้ากันเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ อาหารบ้านๆของเรา นะคะ อาหารอีสานของเรา มาทานด้วยกันค่ะ เผื่อคนไหนยังไม่ได้ทานแวะมาทานกับยายวัลย์-น้องนุ่นนะคะ อาหารง่ายๆ อาหารง่ายๆ ไม่มีไขมันนะคะ ไม่มีไขมัน มีผักด้วยนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ยายวัลย์หน่อยนะคะ ติดตามให้กันด้วยค่ะ ฝากขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนเดินไปด้วยกันให้ถึงเส้นชัยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ